สวัสดีค่ะทุกคนน้ำบันทึกเที่ยว Nam Journey วิดีโอนี้เสนอตอน Loch Lomond ทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Scotland นอนในรถกับบรรยากาศตอนเช้า มาเที่ยวด้วยกันค่ะ เราเดินทางจากบ้านทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ข้ามแดนมาทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Scotland มาถึงก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากพื้นดินกับพื้นทะเลสาบ แต่เราเคยผ่านมาเส้นทางนี้และมีที่จอดที่หมายตาไว้
Didn't ค่ะ Well done.
ตอนนี้ได้เวลาเตรียมอาหารเช้าเป็นชากาแฟกับพอเรจพอเรจก็คือข้าวโอ๊ตกับนมผงเทน้ำร้อนใส่ก็กินได้เลยเช้าเช้าสะดวกดี
Well done.
น้องๆ ตื่นได้แล้ว เช้าแล้วจ้า ตื่นตื่นตื่น อากาศหนาวๆต้องใช้ผ้าที่ไม่อมความเย็น หรือไม่เก็บความเย็น จะทำให้นอนอุ่นสบาย ที่จอดจะเป็นทางหลบมาจากถนนหลักอาจมีเสียงดังบ้างตอนเช้า ตอนที่รถวิ่งผ่านไปมา แต่ตอนกลางคืนก็เงียบดีเช้ามาก็ชงชากาแฟ อุ่นๆ พอเรจคนละถ้วยเปิดประตูรถด้านข้างเสมือนประตูบ้าน นั่งหลังตู้เอาหมอนรองนิ่มๆ ชมวิวบรรยากาศทะเลสาบ Loch Lomond ที่เงียบสงบตอนเช้าก่อนใคร ถุงเท้าสีงามไปไหมสองเรา แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้ว ยกกล้องมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ การเดินทางท่องเที่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นของคู่กัน ว่าแต่น้องนั่งกินนานไปไหม พอเรจถ้วยนั้นยังไม่หมดอีกหรือ พี่ดูมีส่งยิ้มเล่นกับกล้องด้วย ว่าแต่น้องวางกล้องใกล้ขาไปไหม ดูขาใหญ่กว่าหน้าอีก ตอนนี้อิ่มแล้วนั่งพักดูมองไปทางทะเลสาบ มีเขาสูงล้อม ไม่มีการเคลื่อนไหวมากนัก เพราะยังเช้าตรู่ แต่เราตื่นแล้ว ตื่นก่อนก็ได้เห็นอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นกัน
ค่ะ Or later ค่ะ I'm full now.
All right.
ค่ะ อู้อู้อู้สปีดโบ๊ทค่ะ
This is hot water, not not uh, warm water, honey.
ค่ะ
Do you want tea?
ไม่ค่ะ
Oh, you're very good, very healthy.
I think I don't have enough water, so I should drink more water ค่ะ
Oh, tea is water too, Car. Made with water. Ready?
ได้เวลา
One, two.
เก็บที่นอนค่ะทุกคน มาช่วยกันดันที่นอนเก็บด้วยกัน ตอนกลางวันเราก็ดันที่นอนเป็นที่นั่ง เปลี่ยนจากห้องนอนเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
One.
เป็นที่นั่งเรียบร้อยสองแรงช่วยกันกำลังดี ทีนี้ก็เคลียร์ของเก็บเข้าที่แล้วก็นั่งพิงได้สบาย มีพื้นที่เพิ่มให้ยืดขา
อืม โอเคอ๋อ
พออายุเข้าช่วงวัยหนึ่ง แว่นสายตายาวก็เป็นอะไรที่ต้องพกติดตัว ตอนสายตายาวใหม่ๆ ตกใจ ทำไมอาหารในช้อนก่อนตักเข้าปากมันเบลอๆ อ๋อ อ๋อ สายตาเราเริ่มยาวแล้วจ้า พี่ดูพี่ดูโชว์อะไร ยาอมหลังมื้ออาหารเช้าหรือ
What I'm thinking อันนี้ Having somewhere this and then view, we can open this and then look at view from here while we are laying, and then we just laying like this and then
พี่ดูส่งน้ำให้เหมือนจะบอกว่า เอา กินน้ำ
That's what I wanted to do with that.
พูดมากกินน้ำ เริ่มมีกีฬาทางน้ำ มาเล่นในทะเลสาบแล้ว
Oh, water ski.
Oh,
Ah, that is what you
wow.
There, look.
Wow. Oh, must be very talented
Mm.
doing that.
Britain's Got Talent.
Yeah.
But no.
จ้าว่าไงจ้า
ได้เวลาออกมาชมบรรยากาศข้างนอกกัน มีคนขับเรือ แล้วมีคนยืนบนกระดานบอร์ด ให้เรือลาก ถ้าทรงตัวไม่ดีก็ตกน้ำเลย ที่มองเห็นลิบๆ นั่นนะคะ กำลังขับเรือลากกันอยู่
ค่ะ
เจ็ตสกีขับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เราก็เลยกลับมานั่งในรถเหมือนเดิม เดี๋ยวสักพักก็จะลงไปเดินริมหาดด้านล่าง ตอนนี้ก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ทะเลสาบเขาสูงการเคลื่อนไหวของก้อนเมฆ การเคลื่อนไหวรอบๆด้าน
Oh, must be very cold
หน้ามีรถ จอดยาวอีกหลายคัน
for him.
นะแต่
Oh, in the water, he'll have wetsuit on, eh?
คิดว่าเขายังไม่ตื่นเพราะยังเงียบ
Oh, so okay for him.
Small one. Not big. Huh? Ah, ah. Yeah, I got mine. You can, you can have it. No, I probably don't, probably don't need it. Don't need it because it's one. Feel free, you can have it, Carl. Uh, we need, tell you what we need. Small, small towel each for our face care. Mm. Just small towel. This one, this one. Mm. For our face. You want green one? Uh, I think green one dirty, only you want blue one that is clean. Mm. Yeah. We can use this one for our hand. This? Yeah. Uh, why, why not face, huh? No, when, when we, when we wash our hand, we use this one to clean our hand. Okay. Oh, it's okay. Would you like to use for face? No, I thought for you for face, honey. Mm. Do you want me to pour some hot water on? Uh.
ได้เวลาแปรงฟัน ในรถมีอ่างล้างสารพัดประโยชน์ มีน้ำที่เติมมาจากบ้าน มีนะมีถังน้ำดี แล้วก็มีถังน้ำเสีย มีสวิตช์ปิดเปิดน้ำไฟ เอ่อ โดยเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเปิดแล้วต้องรีบปิด เดี๋ยวแบตเตอรี่หมด ส่วนหลอดไฟสีขาวๆที่เห็น เหนือสวิตช์ปิดเปิดน้ำ เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ดึงสายปิดเปิดก็ใช้งานได้เลย ล็อกรถให้เรียบร้อยก่อนเดินลงไป บรรยากาศเช้านี้ยังมีเมฆหนาปกคลุม เดี๋ยวเราลงไปเดินกันบรรยากาศแบบนี้แหละ มันก็สวยงามไปอีกแบบนะ เดินทางท่องเที่ยวไปกับแผนของเราไม่ใช่แผนของสภาพอากาศ ฟ้าไม่สามารถเปิดให้แสงอาทิตย์สาดส่องได้ตลอดเวลา บางครั้งก็มีเมฆมาบังไว้ เป็นเรื่องปกติ เหมือนชีวิตคนเรา มันก็คงไม่ได้ราบเรียบราบรื่นตลอดเวลา มีขึ้นก็ต้องมีลง และก็ต้องมีขึ้น ขึ้นขึ้นลงลง ทำปัจจุบันทุกวันให้ดีที่สุด
Oh yes, we never know about it. Oh, that over there นี่ Wow, look.
Wow. What's that?
Runner, I think.
Oh yeah.
มีชายหาดด้วยค่ะ มาจอดตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่รู้ว่ามีชายหาดโน่นไงอ๋อ เย็นมากเลยค่ะน้ำ
เคยเล่นไหมคะ โยนหินบนผิวน้ำ ลุ้นๆ ให้ลอยกระทบหลายๆ ครั้งก่อนจมหายไปใต้ผืนน้ำ มันก็มีเทคนิคในการเลือกหินที่มีความราบแบน และวิธีการจับหินก่อนที่จะปาลงไป ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะกระทบผิวน้ำได้จำนวนครั้งมากขึ้น
Yep. <laughs> มีกีฬาทางน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คล้ายๆเจ็ตสกีแต่ว่ามีคนยืนอยู่บนบอร์ด อ้าว ล้มละ
There's maybe
Ready steady ค่ะ โยนหินค่ะ โยนหินลงน้ำ ดูซิว่าจะลอยได้กี่จุด ว้าว
Right. Might be that one in there. Millions of stones, but not the one I want.
อืม
Let's go then.
ค่ะ
Next stop.
ตอนนี้นางแบบยืนลอยบนหินก้อนน้อย ชมวิวสวยงาม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ระวังระวังจะเสียหลักมีหวังตกน้ำเย็นจัดจัด
Maybe a little bit of snow.
อื
Loch Lomond ค่ะทะเลสาบ
ม
Loch Lomond อยู่ที่ Scotland ทางตะวันออกตะวันตกค่ะตะวันตกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตก
ขี้หมา <laughs> ขี้หมา One two three four อู้ เป็นไงบ้างคะ Loch Lomond Scotland นอนในรถกับบรรยากาศตอนเช้า ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามบวกกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปและช่วยแชร์ น้ำบันทึกเที่ยว Nam Journey ฉายพรีเมียร์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ